B
ที่ Family มาแล้วครับมาแล้วครับ
Family ค่ะ ก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
이거 하나
어떤 요거 하나, 요거 하나?
네.
요거 하나.
이거 하나.
네, 담아주면 되죠?
เราก็ไปซื้อปลาหมึกที่มาร์ทมานะคะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มาล้างปลาหมึกกันค่ะ ต้องล้างให้สะอาดสะอาดเลยนะคะ ล้างปลาหมึกเนี่ยเราควรที่จะล้างหลายๆน้ำนะคะ เห็นไหมทุกคนว่ามันเป็นฟองนะคะ ทุกคนเราต้องล้างให้ไม่เหลือฟองเลยนะคะทุกคน ปลาหมึกที่เราซื้อมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็นปลาหมึกซันนักจี้นะคะ แล้วก็ปลาหมึกกระดองนะคะ นี่นะคะ เราก็จะใส่เกลือนะคะ แล้วก็ขยำปลาหมึกนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะคะทุกคน แบบนี้เลยค่ะ เป็นการล้างเมือกปลาหมึกออก แล้วก็ล้างที่เป็นฟองๆออกไปให้หมดเลยนะคะ ทำความสะอาดให้ดีนะคะ ตาปลาหมึกเราก็เอาออกนะคะทุกคน นี่หมึกกระดองกับหมึกซันนักจี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะทุกคน ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่แป้งมันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะขยำปลาหมึกนะคะ แล้วก็ล้างให้สะอาดอีกเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่โซดานะคะ แล้วก็ขยำปลาหมึกนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ปลาหมึกของเราจะเด้งดึงๆกรอบดีเลยนะคะ แบบนี้นะคะ สูตรนี้นะคะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้มน้ำตั้งไฟเลยนะคะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าลงไปนะคะ เครื่องสมุนไพรของเราค่ะ นี่น้ำเดือดแล้วก็ใส่ปลาหมึกลงไปลวกเลยนะคะ ไปลวกไปต้มเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คีบออกนะคะ แล้วก็ไปน็อกน้ำแข็งไว้เลยนะคะ ปลาหมึกเราก็จะกรอบเด้งดึงเลยนะคะทุกคน เหมือนเยลลี่เลยค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็คีบออกแล้วก็ไปพักเตรียมไว้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำน้ำจิ้มถั่วสูตรเด็ดเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นเครื่องปรุงน้ำซุปนะคะ ส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนผสมของการทำน้ำจิ้มถั่วค่ะ ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าว หอมแดงซอย ถั่วบดนะคะ น้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะคะทุกคน นี่ น้ำมันพืชแล้วก็น้ำปลานะคะ ผงนัวเนี่ยเราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะทุกคน นี่นะคะ เราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ซีอิ๊วขาว ใส่เกลือนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะทุกคน ขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ แล้วก็จะคนนะคะ ให้น้ำตาลละลายเลยนะคะทุกคน นี่ใส่ผงปรุงรส1ช้อนชาค่ะ ต้มให้เดือดเลยนะคะ ยกลงค่ะ แล้วก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับส่วนผสมของการทำน้ำจิ้มถั่วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไป2ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ใส่หอมแดงซอยค่ะ ลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอมเหลืองเลยนะคะทุกคน นี่ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ถั่วลิสงบดลงไปผัดค่ะ นี่ก็ผัดให้หอมเลยนะคะ เติมน้ำซุปที่เราเตรียมไว้ลงไปค่ะ นี่คนๆเลยนะคะ รอให้เดือดนะคะทุกคน เสร็จแล้วใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนให้ละลายเลยนะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกเข้มข้นนะคะ 2ช้อนโต๊ะ นี่นะคะ เราก็เคี่ยวให้เหนียวเลยนะคะ คนเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ข้นเหนียวค่ะ ลองชิมดูนะคะ รสชาติก็จะหวานนำเปรี้ยวตาม แล้วก็เค็มนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย น้ำจิ้มถั่วสูตรเด็ดนะคะทุกคน แล้วก็เราก็จะมาย่างพริกนะคะ หรือว่าจี่พริกนั่นเองนะคะ ไว้เป็นกับแกล้มนะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มเราไม่ได้ใส่พริกขั่วนะคะทุกคน ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมี่ยงปลาหมึกของเราค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้ช่อง BeeTee Family ด้วยนะคะ